ล่าสุดนะครับพี่น้องครับบอสโจยมนินทร์สุดทนทนไม่ไหวจริงๆนะครับผมหลังจากได้ยินคำวิจารณ์ หนังคายอ้อเนี่ย จาก รายการรายการหนึ่งที่เขาออกมาชำแหละหนัง บอสโจถึงขนาดบอกว่าเขาเป็นใครเนี่ยผมไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ แล้วคนเนี้ยเขาพูดแบบตรงไปตรงมาเลยจี้เป็นจุดเป็นจุดแล้วก็วิจารณ์อย่างละเอียดยิบเลย ในวันนี้ก็มีประเด็นในเรื่องของว่ามีเพจ เพจหนึ่งนะครับที่มีคนบอกว่าเพจนั้นนางเป็น FC ของหมอลำท่านหนึ่งอะไรสักอย่างแต่นางออกมา วิจารณ์คายอ้อแบบ มันเกินกว่าเหตุไปหน่อยนึงอันนั้นผมไม่เห็นด้วยผมอัดไปคลิปก่อนแล้วนะอันนี้คือแบบไม่เห็นด้วยจริงๆที่คุณจะใช้คำวิจารณ์แบบนั้นโดยที่แค่คุณไม่ชอบหรืออคติกับใครสักคนในเนี้ยแหละ แต่คุณมาวิจารณ์หนังเขามาหาข้อแบบด้อยแล้วก็มา discredit หนังเขาอันนี้ผมไม่เห็นด้วยแต่ว่าล่าสุดนะครับประเด็นล่าสุดมันไม่เกี่ยวกับ โอ้ยยายป้าคนนั้นนะ ก็คือว่า ล่าสุดนะครับมีช่อง จากช่อง YT จากแอปแดงเนี่ยช่องหนึ่งเขาก็ได้ออกมา พูดถึงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ชื่อช่องว่า ฟิล์ม 20 เนาะก็คือฟิล์มก็แล้วก็20นะครับเขาบอกว่าชำแหละหนังไทยคายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ รีวิวนะครับผมเขารีวิวออกมาแบบนี้ไปฟังกันนะครับเราจะพาไปฟังคลิปนะครับขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับ
อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับและนี่ก็คือชำแหละหนังไทยครับรายการที่เราจะหยิบยกเอาภาพยนตร์ไทยที่มีความน่าสนใจมาพูดคุยกันหลังจากที่เราได้ชมภาพยนตร์มาแล้วนั่นเองครับซึ่งถ้าพูดถึงภาพยนตร์ไทยที่มีความน่าสนใจแหมต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ไม่น่าจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจไปกว่าเรื่องนี้เลยครับคือผมทำรายการอัปเดตไว้ในหนังทุกๆวันจันทร์นะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าคอมเมนต์ 80% ขึ้นไปในช่องผมจะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับต้องยอมรับเลยว่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่กระแสแรงมากและรายได้ก็ดีเช่นเดียวกันครับดังนั้นชำแหละหนังไทยในคลิปนี้ก็ต้องขอหยิบยกภาพยนตร์เรื่องนี้มาพูดคุยกันหน่อยละครับกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงคายอ้อกันนั้น คายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์เป็นผลงานภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่มาจากทีมงานหมอลำนะฮะซึ่งถามว่าแปลกไหมมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับสำหรับเรื่องของคนในวงการเพลงนักร้องมาทำหนังทั้งเขียนบทเองกำกับเองแสดงเองมันก็มีผ่านมาเยอะแยะหลายเรื่องแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคายอ้อแปลกและแตกต่างจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆก็คือวิธีการโปรโมทของเขาครับผมไม่รู้ว่ามีสื่อไหนช่องไหนเคยหยิบยกเรื่องนี้ออกมาพูดหรือยังนะฮะแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมชื่นชมวิธีการ PR ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเขาใช้สื่อและพื้นที่ที่ตัวเองมีในมือ PR ประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์ของตัวเองออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงดนตรีหมอลำนะครับที่ออกทัวร์ทั่วประเทศโดยเฉพาะแถบภาคอีสาน ซึ่งเขาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะเขาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนไปโชว์ที่ไหน ก็ PR หนังเขาไปในตัว อยู่บนเวทีก็พูดโปรโมทหนังไปเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลไปด้วย แล้วก็สร้างคลิปมีบอสโจ มีนายาวลูกหยีมีคนนั้นคนนี้ออกมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเต็มไปหมดครับ คือมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเลื่อนโทรศัพท์เนี่ยเลื่อนไปตรงไหนก็เจอแต่คลิปคนพูดถึงคายอ้อคายอ้อจากหนังที่เราไม่เคยรู้สึกสนใจอ่ะพอมันผ่านหูผ่านตาเข้ามามากๆมันประสบความสำเร็จนะฮะสุดท้ายแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราก็รู้สึกว่าอยากจะดูขึ้นมาครับดังนั้นก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวหนังกันเนี่ยอย่างแรกที่ผมอยากจะชมเลยก็คือวิธีการ PR ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสุดยอดมากๆ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้ว อย่างแรกเลยที่ผมสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเรื่องของความ realistic ครับ มันคือหนังอีสานที่ใช้คนอีสานที่คลุกคลีอยู่กับภาษาวัฒนธรรม การเป็นอยู่แบบคนอีสานจริงๆมาแสดง งานสร้างงาน art production ต่างๆ ดูสมจริง คือนักแสดงเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่เล่นเป็นตัวเองฮะเขาเอานักร้องจริงๆมาเล่นเป็นนักร้อง เขาเอาแดนเซอร์จริงๆมาเล่นเป็นแดนเซอร์ เอาทีมงานจริงๆมาเล่นเป็นทีมงานฉากพิธีกรรมต่างๆ ฉากบนเวทีหมอลำ ฉากการฝึกซ้อมที่อยู่ที่พักที่กินของทีมงาน นั่นคือสิ่งที่มันมีอยู่จริงๆครับ มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมีเสน่ห์เรื่องของความเป็น realistic มากๆ ในขณะเดียวกันในส่วนของเนื้อเรื่อง มันก็ไม่ได้น้อยและเบาบางอย่างที่คิดฮะ คือผมก็ไม่ได้อยากไปพาดพิงถึงหนังใครนะฮะ แต่ว่าคือหนังที่สร้างโดยคนลูกทุ่งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะประมาณนั้นฮะ เส้นเรื่องมันจะบางๆ เล่าเรื่องแบบบ้านๆตรงไปตรงมา เอาเพลงมาขายในหนังเยอะๆ ประมาณนั้นครับ ซึ่งตอนแรกก็ต้องยอมรับตามตรงว่าผมก็คิดว่าคายอ้อก็น่าจะมาทรงนี้เลยครับ แต่ปรากฏว่าพอไปดูเข้าจริงๆ หนึ่งเลยก็คือเขาไม่ยัดเพลงมากเกินไปครับ ถามว่ามันมีเพลงไหมมันก็มีแหละหนังเกี่ยวกับวงดนตรีหมอลำมันก็ต้องมีร้องเพลงบ้าง แต่อยู่ในปริมาณที่กำลังดีฮะ ในส่วนของเนื้อเรื่องก็ถือว่ามีอะไรมากกว่าที่คาดการเอาไว้ หนังเต็มไปด้วยส่วนผสมหลายส่วนครับ อย่างแรกก็คือการนำเสนอวัฒนธรรมความเชื่อความเป็นอยู่แบบคนอีสาน อย่างที่สองคือความเป็น horror สยองขวัญ 3 คือความเป็น mystery ความเป็นหนังแบบสืบสวนสอบสวนไขปริศนา และส่วนที่ 4 ก็คือ part ของความเป็นโรแมนติกดราม่า มาพูดถึงส่วนแรกกันก่อนครับ นั่นก็คือเรื่องของการนำเสนอวัฒนธรรม การเป็นอยู่แบบคนอีสานในส่วนนี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาครับ อย่างที่บอกตัวหนังนำเสนอออกมาได้ดีและมีเสน่ห์มากๆสำหรับในส่วนของความเป็น horror สยองขวัญนั้น ผมมองว่าคายอ้อทำออกมาได้อยู่ในระดับกลางๆครับ คือถ้าถามว่าน่ากลัวไหมก็ต้องตอบว่าน่ากลัวประมาณหนึ่งครับ หนังเรื่องนี้จะใช้วิธีการ jump scare เพื่อให้คนดูตกใจในฉากที่ผีออกมานะครับ แล้วก็ใช้ makeup ผีที่จริงๆแล้วทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ น่ากลัวเลยทีเดียว แต่ว่าติดตรงที่ว่าส่วนตัวแล้ว ผมอาจจะไม่ค่อยชอบผีตาแดงเป็นไฟๆเท่าไหร่มันดูเป็นหลอดไฟมากเกินไปครับดังนั้นในส่วนของความเป็น horror สยองขวัญเนี่ยผมก็มองว่ามันกลางๆครับและอีกอย่างตัวหนังก็ไม่ได้ให้น้ำหนักกับความเป็นสยองขวัญอะไรมากมายขนาดนั้นครับเขาจะเน้นไปที่เรื่องของพิธีกรรมความเชื่อความศรัทธาคนที่ทำผิดคายอ้อแล้วจะเป็นยังไงอย่างนั้นมากกว่าครับดังนั้นสำหรับคนที่ตั้งอกตั้งใจมาดูคายอ้อกะว่ามันเป็นหนังสยองขวัญน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยก็คงจะต้องผิดหวังนิดหน่อยในส่วนนี้ครับ ในส่วนของความเป็นมิส t รีสืบสวนสอบสวนไขปริศนาในส่วนนี้ผมมองว่ายังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีครับคือมันเดาง่ายไปฮะผมว่าคนดูส่วนใหญ่เดาออกหมดแหละว่าใครคือฆาตกรอีกอย่างหนึ่งก็คือผมว่าตัวหนังเนี่ยยังขาดรายละเอียดและจุดเชื่อมต่อในการเล่าระหว่างช่วงต้นเรื่องกับช่วงเฉลยตอนท้ายนะฮะมันก็เลยทำให้ใน part เส้นเรื่องที่เป็นปริศนาฆาตกรรมเนี่ยมันดูไม่น่าสนใจและชวนติดตามเท่าที่ควรครับ สำหรับในส่วนของโรแมนติกดราม่าในส่วนนี้ผมก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆครับในเรื่องของความเป็นโรแมนติกเนี่ยมันพอเข้าใจได้ว่าทำไมพระเอกนางเอกมันจะรักก็ไม่รักมันดูกักๆนะครับเพราะว่ามันมีเหตุผลเรื่องของการผิดคายอ้ออยู่ครับแต่ในส่วนของดราม่าเนี่ยโอ้เรื่องนี้มันมีประเด็นเรื่องของดราม่าหลายปมหลายคู่ครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าองค์ประกอบของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันแตกออกเป็นหลายส่วนดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ในส่วนของดราม่าเนี่ยหนังไม่มีเวลามากพอที่จะขยี้ปมตรงนี้ก็เลยทำให้คนดูอาจจะไม่ได้อินกับอารมณ์ดราม่าของหนังเรื่องนี้เท่าที่ควรครับ และนอกจากนี้ถ้าหากเรามองถึงรายละเอียดของตัวหนังดีๆแล้วก็ต้องขอพูดกันตามตรงว่าเรื่องราวของภาพยนตร์คายอ้อยังมีหลายจุดที่ยังดูไม่สมเหตุสมผลรวมถึงยังมีปัญหาเรื่องของเทคนิคการถ่ายทำให้ได้เห็นอยู่ในตัวหนังอยู่พอสมควรครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในภาพรวมแล้วผมก็ต้องบอกว่าคายอ้อถือเป็นภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ดูสนุกตลอดทั้งเรื่องไม่น่าเบื่อเลยครับจริงอยู่ว่าตัวหนังอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีมากแต่ก็ไม่แย่นะครับและถ้าหากเรามองว่านี่คือผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องขอชื่นชมเลยว่าทำออกมาได้ดีเกินคาดมากๆครับสำหรับส่วนตัวและผมเป็นกำลังใจให้และก็รอดูคายอ้อภาค 2 นะครับดังนั้นคะแนนที่ผมจะให้สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ก็คือ 7 เต็ม 10 ครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตาคุณเองดังนั้นไปซื้อตั๋วชมภาพยนตร์กันก่อนครับแล้วค่อยตัดสินใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดีหรือไม่ดีสำหรับคุณและสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่องฟิล์ม 20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
และล่าสุดพี่น้องครับบอสโจยมนินทร์หลังจากฟังคำวิจารณ์จากช่องนี้แล้วเนี่ยถึงขนาดออกมาบอกว่าเขาเป็นใครผมไม่รู้จักเขาด้วย สิ่งที่เขาพูดมันเป๊ะตรงไปตรงมาอย่างยิ่ง แล้วหลังจากที่บ่าวโจ้ดีไซน์ได้ฟังแล้วก็ผมก็เห็นด้วยนะ เขาพูดแบบละเอียดมากๆเลยผมชอบในหลายจุด เพราะว่า คืออย่างเงี้ยให้คนที่เขาไม่ใช่ FC ให้คนที่เขาแบบว่าไม่ได้คลุกคลีอยู่กับตรงเนี้ยเขาออกมาพูดเนี่ย เนี่ยแหละคือเขาเรียกว่ามัน ไม่ได้เป็นการอวยมันเป็นกลางเป็นคำพูดแบบเป็นกลางที่สุดแล้ว ดีก็บอกว่าดีเนาะชอบก็บอกว่าชอบไม่ใช่ว่าเอาอคติมาเป็นที่ตั้ง เขาทำดีคุณก็แค่ชมชื่นชมถ้าไม่ดี คุณก็ติชมได้แต่ขอ ให้แบบว่าอยู่ในขอบเขตที่มันสมเหตุสมผลนิดนึงอย่างเช่นช่องนี้เนี่ยโอ้เขาพูดได้ดีมากอันนี้ผมขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมช่องนี้เลยเนาะ ช่องฟิล์ม20นะครับผมโอ้โห พูดได้ละเอียดยิบเลยนี่แหละเขาเรียกว่านักวิจารณ์ ตัวจริงนักวิจารณ์ที่แท้ทรูก็ต้องแบบนี้ครับ สุดยอดจริงๆและหนังคายอ้อก็คือสุดยอดจริงๆนะครับอยู่ที่คนชอบแล้วก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนั่นแหละพี่น้อง เนาะแต่สำหรับผมนะผมก็คิดว่าเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องนึงเหมือนกันที่เข้าไปดูแล้วเรารู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปคุ้มค่ากับเวลาที่เราไปนั่งดูคุ้มค่ากับแบบ ตั้งใจขับรถไปดูตั้งไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เสียดายเงินแน่นอนเนี่ยแหละคือสำหรับผมแล้วนะก็คือที่สุดแล้วแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของดารานักแสดงทุกๆคนที่เขาตั้งใจถ่ายทอดออกมาในทุกบทบาทเนี่ยคือเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ในบทหนังเขาอยากจะสื่อสารตรงเนี้ย เรานั่งดูเสร็จแล้วเราก็ได้รับ คือมันเก็ตอะได้รับรู้แล้วก็ เข้าใจในทุกมุมทุกองค์ประกอบในทุกเรื่องราวที่เขาอยากจะสื่อเพราะฉะนั้นแล้วหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรขาด ไม่ได้มีอะไรขาดได้ครบทุกรสชาติแล้วก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องนึงอ่ะพี่น้องอยากจะแนะนำให้ไปดูนะฮะผมที่ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นะครับอย่าให้คำวิจารณ์ มาชี้นำหรือว่ามาแบบเป็นตัวตัดสินที่เราจะไปดูหรือไม่ไปดูขอให้เราไปดูก่อนไปดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อ คนที่บอกว่าดีคุณก็อย่าเพิ่งไปเชื่อคนที่บอกว่าไม่ดีอย่าเพิ่งไปเชื่อไปดูเอง แล้วคุณจะรู้นะฮะผมว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่อะสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณคลิปนะครับจากทางช่องฟิล์ม20ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ